ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก เกี่ยวกับเรื่องของร้อยละโดยมวลนะคะ และร้อยละโดยโมลของธาตุองค์ประกอบค่ะ เอ๊ะมีวิธีคิดอย่างไรนะ ไปดูในคลิปกันค่ะเด็กๆ
มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งค่ะลูกนะคะ เขาบอกว่าฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะอ่าตัวของฟอร์มาลดีไฮด์ประกอบไปด้วยสารที่เป็นองค์ประกอบสามตัว ได้แก่คาร์บอนค่ะลูก ไฮโดรเจนค่ะ แล้วก็ประกอบไปด้วยออกซิเจน ซึ่งเขาบอกว่าถ้าฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยนะสามร้อยกรัมค่ะลูกนะคะ จะมีคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบดังนี้ก็คือมีคาร์บอนหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม มีไฮโดรเจน ยี่สิบ กรัม แต่ออกซิเจนไม่ได้บอกมานะว่าเท่าไหร่ เขาให้เราคำนวณหาร้อยละโดยมวลของธาตุองค์ประกอบแต่ละชนิดในฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยเปรียบเสมือนว่าฟอร์มาลดีไฮด์มันก็คือเป็นสารละลายถูกไหมลูกนะคะ โดยที่มีตัวละลายเนี่ยทั้งหมดสามตัว ดังนั้นอันดับแรกนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกันเลยคะ ร้อยละโดยมวลของเจ้าตัวแรกกัน ร้อยละโดยมวลของเจ้า C คาร์บอน ทุกคนจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับร้อยละโดยมวลอ่ะครูจะขออนุญาตตรงนี้ให้ค่ะนะคะ ก็คือทบทวนร้อยละโดยมวลสูตรของมันเนาะ เท่ากับอะไรลูก มวลของตัวละลายส่วนด้วยอะไรเอ่ย ส่วนด้วยสารละลาย คูณด้วยหนึ่งร้อย นี่คือสูตร เพราะฉะนั้นมาแทนค่าในสูตรกันนะ ในที่นี้อย่างที่ครูจะบอกฟอร์มาลดีไฮด์มันก็คืออะไรนั่นเองลูก สารละลายโดยที่นะคะ ตัวละลายของนางก็คือ ซี เอช โอ ตัวที่หนึ่งค่ะนะคะ คาร์บอนมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ถูกไหมลูก ส่วนด้วยอะไรคะ สารละลาย สารละลายของเราก็คือ สามร้อย กรัมค่ะ คูณด้วย หนึ่งร้อย เพื่อคิดให้เป็นร้อยละนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ ตัดกันได้เลยนะเนี่ยลูกนะคะอ่ะอันดับแรกกรัมตัดกรัมค่ะ ศูนย์ตัด ศูนย์ ศูนย์ตัด ศูนย์ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สี่ เป็น สิบสอง ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สี่สิบ นั่นเองค่ะ หรือร้อยละ สี่สิบ นะคะ คาร์บอนค่ะลูก ได้คำตอบที่หนึ่งแล้วไปคำตอบที่สองกัน คำตอบที่สอง จงหาตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดไปก็คือใครคะ ร้อยละของเจ้า H ไฮโดรเจนเนาะ ร้อยละโดยมวลไฮโดรเจนค่ะลูกนะคะ โดยที่ไฮโดรเจนนะคะ โจทย์กำหนดมา ยี่สิบ กรัมจ้ะ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนด้วยสารละลายก็คือฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ สามร้อย กรัม อย่าลืมคูณด้วย หนึ่งร้อย ทุกคนคะ ตัดหน่วยตัดหน่วย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะนะคะ สามหารด้วยอะไรคะลูก สามหารด้วยอ่อมยี่สิบนะคะ ข้อนี้ค่ะ ตอบออกมาเท่ากับปรึ้ง ห จุดเจ็ด ค่ะอ่านะคะร้อยละ หกจุดเจ็ด หรือ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือคาร์บอนกับไฮโดรเจน ทุกคนถ้ามันมีสารประกอบทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เราสามารถจะหาอีกหนึ่งตัวได้ดังนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะสามารถที่จะหาร้อยละโดยมวล ของเจ้าออกซิเจนได้เลยโดยไม่ต้องเอาไปแทนค่าในสูตร เพราะทั้งหมด สาม ตัวรวมกันต้องได้ หนึ่งร้อย ดังนั้นครูจะเอา หนึ่งร้อย ตั้งลบด้วยร้อยละของคาร์บอนลบด้วยร้อยละของไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นคำตอบร้อยละโดยมวลของออกซิเจนของเรานะคะก็คือ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะอ่าได้คำตอบแล้วนะคะของข้อหนึ่งกันค่ะลูก ในส่วนของข้อสองนะคะมีสองข้อย่อยค่ะนะคะ สองจุดหนึ่ง พาราไดคลอโรเบนซีนนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนผสมหนึ่งของเจ้าลูกเหม็นนะคะ ซี หก เอช สี่ ซี แอล สอง ค่ะ เขาให้เราหามวลเป็นร้อยละของธาตุแต่ละชนิดในสารประกอบต่อไปนี้ ทุกคนถ้าโจทย์มาลักษณะแบบนี้นะครูจะขอบอกเลยว่าอันดับแรกคิดมวลโมเลกุลของนางไว้ก่อนค่ะบังเอิญข้อนี้นะคะครูจะคิดไว้ก่อนแล้ว มวลโมเลกุลของเจ้าพาราไดคลอโรเบนซีนนะมีค่าเท่ากับค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กรัม per โมล ใครอยากรู้ว่าคิดยังไงนะคะ มวลโมเลกุลค่ะนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วเนาะก็คือเจ้ามวลอะตอมของธาตุนะคะ คูณกับจำนวนอะตอมแล้วก็เอามารวมกันค่ะะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูจะพาไปดูวิธีการแทนค่าเลยนะ อันดับแรกนะคะ ถ้ามาแบบนี้ไม่มีตัวเลขใดๆให้เลย หนูจะต้องคิดมวลของเขาออกมาก่อน เราจะคิดมวลของคาร์บอนก่อนค่ะลูกโดยนะคะ คิดมวลคาร์บอน ถ้าไม่มีตัวเลขมาให้แบบนี้เราแทนแบบนี้ค่ะนะคะ ไปดูที่โมเลกุลใหญ่ของเขาค่ะ คาร์บอนมีกี่ตัวลูก มีหกตัว หกตัวก็คือหกโมลของคาร์บอน เราจะคิดมวลของคาร์บอนที่อยู่ในนี้ก่อนค่ะ หนึ่งโมลคาร์บอน มีกี่กรัมคะลูก มีกี่กรัมก็คือมวลอะตอมของเขาค่ะ มวลอะตอมของคาร์บอนก็คือ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กรัมของอะไรคะ คาร์บอน อ่า ตัดหน่วยกันลูกนะคะ ตัดโมลค่ะ ตัดโมลค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็คือ สิบสอง หก เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หก กรัมคาร์บอน เมื่อได้กรัมของคาร์บอนมาแล้วนะคะลูก เราจะแทนด้วยสูตรร้อยละโดยมวลค่ะ ทีนี้ ร้อยละโดยมวลของใครคะ ของ C มีค่าเท่ากับมวลของ C คือ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หก ค่ะ ส่วนด้วยมวลของสารละลาย สารละลายของเราคือใคร สารละลายของเราก็คือลูกเหม็น นั่นก็คือที่เราคิด molecular weight ของเขาไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ คูณด้วย หนึ่งร้อย เพราะเราต้องการหาร้อยละโดยมวล ทุกคนคิดออกมาค่ะลูกนะคะ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หก คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อนี้นะคะครูจะได้คำตอบออกมาเป็น สี่สิบ ก้าจุดศูนย์สอง ค่ะ นี่คือร้อยละโดยมวลของ C หรือเปอร์เซ็นต์ C นั่นเอง
จากนั้นนะคะเราจะคิดตัวถัดไปค่ะ ตัวถัดไปก็คือคิดมวลของใครคะลูก มวลของไฮโดรเจนที่อยู่ในพาราไดคลอโรเบนซีนก่อนเนาะทุกคนนะคะ โดยเริ่มจากไฮโดรเจนค่ะนะคะ ในโมเลกุลมีกี่ตัวคะลูก มีไฮโดรเจนอยู่ สี่ ตัว แสดงว่าเป็นกี่โมล เป็น สี่ โมล O ค่ะ เอาขออภัย สี่ โมล เอช โอ มาจากไหนเนี่ยครูจะ อ่ะ จากนั้นค่ะเราจะหามวลนะคะ ก็คือ หนึ่ง โมลของไฮโดรเจน มีมวลเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเท่ากับ molecular weight molecular weight ของไฮโดรเจนนะคะ ก็คือมวลอะตอมของนาง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กรัมของ H ค่ะ ตัดกันนะคะ ฟรืบโมลตัดโมลค่ะ คูณกันแล้วได้เท่ากับอะไรคะลูก สี่จุดศูนย์สี่ กรัมของไฮโดรเจนนะคะ จากนั้นค่ะไปหาอะไรคะ ร้อยละโดยมวลไฮโดรเจนกัน เท่ากับเท่าไหร่คะ คิดมา สี่จุดศูนย์สี่ ที่อยู่ในสารละลาย อยู่ในสารละลายของเราก็คืออยู่ในทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อย่าลืมหาร้อยละก็ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ทุกคนคูณออกมาแล้วจ้านะคะ ข้อนี้มีค่าเท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า นั่นเองค่ะ เปอร์เซ็นต์นะคะ จากนั้นเราได้สองตัวแล้วใช่ไหม เราอย่าไปเสียเวลาคิดเจ้าตัว ซี แอล นะคะ คิดวิธีลัดได้เลย วิธีลัดนะคะก็คือหาร้อยละโดยมวลเจ้า ซี แอล ค่ะลูกนะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ผลรวมเต็มร้อยก็คือ หนึ่งร้อย ลบด้วยเจ้าคาร์บอนค่ะ คาร์บอนเราคิดไว้เริ่มต้น เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หก ลบด้วยร้อยละของไฮโดรเจนคือ เจ็ดจุดเจ็ด จากไหนคะ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะนะคะ คำตอบนะคะ ร้อยละโดยมวลของคาร์บอนค่ะคำตอบค่ะ ร้อยละโดยมวลของคลอรีนนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปดจุดสองสาม นั่นเองจ้า ส่วนข้อ สองจุดสอง นะคะ ทินทูฟลูออไรด์ค่ะลูกนะคะ ให้หาร้อยละของธาตุแต่ละชนิด ทำเหมือนกับข้อ สองจุดหนึ่ง เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราคิดมวลโมเลกุลของเจ้าทินทูฟลูออไรด์ไว้นะคะ ข้อนี้ครูจะไปแอบคิดมาแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อที่จะหยิบมาใช้ได้เลยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ
หกจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม per โมลค่ะ จากนั้นไปคิดอะไรคะ ตัวแรกก็คือเราจะต้องหามวลของแต่ละตัวเนาะทุกคน หามวลของทินค่ะนะคะ โดยที่ทินนะคะ ในนี้มีกี่ตัวเอ่ย มีหนึ่งตัวก็คือหนึ่งโมลของทิน ถูกไหมลูก หนึ่งโมลทินคูณด้วยอะไรเอ่ย อ่า นะคะ หนึ่งโมลอยู่บน หนึ่งโมลลงมาข้างล่างค่ะ ต้องการหามวล มวลก็ต้องไปอยู่ข้างบน มวลมาจากมวลอะตอมค่ะ มวลอะตอมของทินนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัมค่ะลูกนะคะ และตัดกันฉืบๆค่ะ อ่า โมลตัดโมลค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งร้อยสิบแปด ได้ออกมาเป็น หนึ่งหนึ่งแปดจุดเจ็ดหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ อ่า นะคะลูก จากนั้นไปหาร้อยละกันค่ะ ร้อยละโดยมวลค่ะ ของทินนะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยอะไร จำได้ไหม หารด้วยมวลโมเลกุลทั้งหมดนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง จ้ะนะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะลูก เพื่อให้เป็นร้อยละ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จ้านะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า จุดอะไรคะลูก เจ็ดห้าหนึ่ง นั่นเองค่ะนะคะ และตัวนี้มีแค่อะไรเอ่ย มีแค่ทินกับฟลูออรีน เพราะฉะนั้นการที่จะหาร้อยละของฟลูออรีน หาได้ง่ายเลยค่ะ งานนี้นะคะ ก็คือ เอาอะไรไปลบออกลูก ร้อยละโดยมวล ของใครคะ ฟลูออรีนค่ะนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบอะไรเอ่ย ร้อยละของเจ้าทิน เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้าหนึ่ง ได้คำตอบออกมาเลยจ้า อย่างรวดเร็วนะคะ ปื๊ดเลย ยี่สิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจ้ะ ข้อสามค่ะลูกนะคะ จงคำนวณมวลเป็นกรัมของออกซิเจนในควอตซ์และหินปูนอย่างละ หนึ่ง กิโลกรัม อ่ะ ทุกคนนะคะ ข้อนี้เขาให้เราคำนวณหามวลเนาะของออกซิเจน มาดูทีละตัวเนาะ ควอตซ์ค่ะลูก อ่ะ อันดับแรกคิดมวลโมเลกุลของนางไว้ก่อนค่ะนะคะ มวลโมเลกุลของซิลิคอนไดออกไซด์ค่ะลูก มีค่าเท่ากับ หกสิบจุดศูนย์แปด กรัม per โมลค่ะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัวก็คือ มวลโมเลกุลนะคะของเจ้าแคลเซียมคาร์บอเนต ครูจะคิดไว้ก่อนเนาะ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยลูกนะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตคิดออกมาแล้วค่ะลูก มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์เก้า กรัม per โมลเหมือนกัน ทีนี้นะคะเราจะเริ่มคิดจากในส่วนของออกซิเจนที่อยู่ในควอตซ์ทุกคนคะนะคะ ออกซิเจนที่อยู่ในควอตซ์อยู่ในควอตซ์เท่าไหร่ด้วย อยู่ในควอตซ์หนึ่งกิโลกรัมค่ะ หมายความว่าอย่างไรข้อนี้ครูจะพาตั้งแบบนี้ค่ะ เราต้องการหา มวลอะไรคะลูก มวล O นะคะ มวล O ที่อยู่ในควอตซ์อ่ะครูจะขออนุญาตเขียนตรงนี้เนาะ O ในซิลิคอนไดออกไซด์นะคะ เชื่อมโยงมาหน่อย อ่า อันนี้นิดหนึ่ง จะได้เท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรานะคะ ก็คือโจทย์บอกว่า หนึ่ง กิโลกรัม ทุกคนคะ หนึ่ง กิโลกรัม ครูจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน กรัมเลยนะ เพราะว่า หน่วยกิโลมันตัดไม่ได้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยกรัมค่ะ หนึ่งพัน กรัมของซิลิคอนไดออกไซด์ค่ะลูกนะคะ คูณด้วยตัวไหนมันถึงจะหายไปล่ะ กรัมอยู่บน กรัมก็ต้องมาล่างลูกนะคะ กรัมต้องมาล่างค่ะ กรัมใคร กรัมซิลิคอนไดออกไซด์ค่ะ ตัวที่เชื่อมกรัมก็คืออะไรคะ หนึ่ง โมลค่ะลูกนะคะ โมลของซิลิคอน ไดออกไซด์ทุกคนคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่ง โมล เอาครูจะเขียนไปฝั่งนู้นแล้วว่า กรัมมาจากไหนก็คือมาจากมวลโมเลกุลก็คือ หกสิบจุดศูนย์แปด กรัมของซิลิคอนไดออกไซด์เป็น หนึ่ง โมลค่ะลูก อ่า จากนั้น จากนั้นตัดค่ะ ตัดกรัมนะ ตัดกรัมค่ะ คูณต่อเพื่อให้อะไรหายคะ เพื่อให้โมลหาย เปลี่ยนจากโมลของซิลิคอนไดออกไซด์ให้เป็นโมลของออกซิเจนก่อน ทุกคนดูในรูปนี้ค่ะนะคะ ก็คือซิลิคอนไดออกไซด์หนึ่งตัวเนี้ยมันมีออกซิเจนอยู่สองโมล เห็นไหม ดังนั้นเราสามารถเอามาเขียนตรงนี้ได้ว่า หนึ่ง โมลของซิลิคอนไดออกไซด์มีสองโมลออกซิเจน อ่า ค่อยๆมาถึงออกซิเจนแล้วนะทุกคน ลองตัดก่อน ตัดโมลได้ ตัดโมลได้เนาะ เหลือโมล O ค่ะ เราจะไปต่อเพราะเราไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นโมล เราต้องการคำตอบเป็นมวล เราจะเปลี่ยนจากโมลค่ะ ให้เป็นมวล คำเชื่อมของเราก็คือ หนึ่ง โมล O มีค่าเท่ากับ molecular weight ของ O ในหน่วยกรัม molecular weight ก็คือมวลอะตอม มวลอะตอม O คือ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กรัมของ O เห็นไหมลูกนะคะ ค่อยๆเชื่อมมาค่ะ ตัดหน่วยกัน อ้าว เปลี่ยนสีปากกาหน่อย ตัดหน่วยโมลค่ะนะคะ จากนั้น หนึ่งพัน คูณสองค่ะ คูณ สิบหก หารด้วย หกสิบจุดศูนย์แปด คำตอบที่หนึ่งของเรานะคะ มวลของออกซิเจนที่อยู่ในแร่ควอตซ์ค่ะลูกนะคะ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสามสิบสองจุด หก กรัมนั่นเองค่ะนะคะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยเอาไปลบออกจาก หนึ่งพัน เราก็จะเห็นเลยนะ อ่ะ มาดูต่อ จากนั้นเราจะคิด เอ่อ มวล O ที่อยู่ในอะไรคะ อยู่ในหินปูนค่ะลูก อ่า หินปูนคืออะไร หินปูนก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ โดยเริ่มจากตัวเดิมของเราเนี่ยแหละ มวล O นะคะ มวล O จาก หนึ่ง กิโล หนึ่ง กิโลก็คือ หนึ่งพัน กรัมของหินปูน หินปูนคือ ซี เอ ซี โอ สาม ค่ะ เราจะเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมล เอากรัมมาไว้ข้างล่างนะคะ เอา หนึ่ง โมลไว้ข้างบน หนึ่ง โมลใครเอ่ย หนึ่ง โมลแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ กรัมข้างล่างก็คือเท่าไหร่เอ่ย มวลโมเลกุลของเขาค่ะ หนึ่งร้อยจุดศูนย์เก้า กรัม แคลเซียมคาร์บอเนตลูก อ่า ตัดหน่วยกันค่ะนะคะ ตัดกรัม ตัดกรัม จากนั้นมีโมลค่ะ เราจะเปลี่ยนโมลแคลเซียมคาร์บอเนตให้เป็นโมลของสิ่งที่เราต้องการก็คือโมล O ใน หนึ่ง โมลแคลเซียมคาร์บอเนต มีออกซิเจนอยู่กี่ตัวลูก ออกซิเจนห้อย สาม ก็คือ สาม โมล O อ่า มาโมล O แล้วตัดหน่วยกันหน่อย ตัดหน่วยกันหน่อย ตัดหน่วยโมล ตัดหน่วยโมลค่ะ จากนั้นเปลี่ยนจากโมล O ให้เป็นกรัมค่ะนะคะ ก็คือ หนึ่ง โมลออกซิเจน มีค่าเท่ากับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กรัม มาจากไหน มาจากมวลโมเลกุลของ O นั่นเองนะคะ ตัดอีกหนึ่งครั้งค่ะ โมล O ค่ะ ตัดโมล O นะคะ คำตอบของเราค่ะ ข้อนี้นะคะ เราจะได้ออกมาเป็น หนึ่งพัน คูณ สาม คูณ สิบหก หาร หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นได้เท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก กรัม นั่นเองจ้า อ่า ผ่านไปแล้วนะคะ ข้อสามค่ะลูก
มาถึงข้อสี่กันค่ะลูกนะคะ เขาบอกว่าสารตัวอย่าง ศูนย์จุดห้า กรัมประกอบไปด้วย ซี เอช โอ ค่ะนะคะ อ่ะ มา มาเขียนโรดแมปกันนะคะ สารตัวอย่าง sample ของเราเนาะ ตัวนี้ก็คือ sample ค่ะ ใน sample นี้มีสารประกอบอยู่ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน อ่ะ ครูจะเขียนแยกให้แบบนี้เนาะนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าในสามตัวเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ เขาพบว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์มันก็คืออะไรนั่นเองลูก ประหนึ่งว่า อ่ะ คิดเทียบมาหาคาร์บอนนะ เราจะต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์อะค่ะ คิดเทียบมา ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัม เห็นไหม ข้อนี้ใจร้ายนิดนึงนะคะ ก็คือไม่ได้บอกว่าคาร์บอนเท่าไหร่มาตรงๆ และเกิดไอน้ำนะคะ ไอน้ำมีองค์ประกอบของ H นะ ครูจะขออนุญาตเขียนตรงนี้ให้เราเห็นค่ะ เท่ากับ ศูนย์
จุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัม แต่เอ๊ะ เห็นไหม เขาไม่ได้บอก O นะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่า O อะค่ะ เขาอยู่ทั้ง ตัวนี้และอยู่ทั้งตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นหนูจะต้องคิดคาร์บอนที่อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์และคิดไฮโดรเจนที่อยู่ในน้ำนะคะ วิธีการคิดคิดอย่างไร มาดูกันค่ะ อันดับแรกค่ะลูกมาคิดคาร์บอนที่อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ก่อน คิดอย่างไรล่ะนะคะ เราก็ต้องหาอะไรก่อนคะ หามวลของเขาค่ะ มวลของคาร์บอนนะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่คะลูกคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็คือมันเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ อย่าลืมนะตัวนี้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะ คิดคล้ายกับข้อที่แล้วก็คือเราจะเปลี่ยนกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นโมลก่อนนะคะ ทุกตัวพยายามเชื่อมไปหาโมลก่อนลูกนะคะ นี่คือ หนึ่ง โมลคาร์บอนไดออกไซด์ มีกี่กรัมคาร์บอนไดออกไซด์คะ มีกี่กรัมก็คือมีเท่ากับ molecular weight ของมัน บังเอิญข้อนี้ molecular weight ครูจะไปแอบคิดมาไว้ก่อนแล้วนะ สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ คิดจากไหน คิดจากมวลโมเลกุลธรรมดาเลยนะคะ จำนวนอะตอมคูณมวลอะตอม ครูจะตัดกรัมค่ะ ตัดกรัมคาร์บอนนะคะ จากนั้นมันกลายเป็นอะไรคะลูก กลายเป็นโมลของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เราจะเปลี่ยนจากคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นคาร์บอน ทุกคน หนึ่ง โมลคาร์บอนไดออกไซด์มีกี่โมลคาร์บอนคะ มีกี่โมลคาร์บอนคะลูก คาร์บอนห้อยหนึ่งเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันคือ หนึ่ง โมลคาร์บอน อ่า คาร์บอนเริ่มปรากฏตัวและตัดโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งกันนะคะ ตัดโมลตัวนี้ทิ้ง เราจะแปลงร่างจากโมลคาร์บอนให้เป็นมวลและมวลก็คือกรัม ถูกไหมลูกนะคะ โดยเทียบจาก หนึ่ง โมลคาร์บอนมีกี่กรัม เท่ากับ molecular weight อีกแล้ว มวลอะตอมค่ะ ก็คือ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะลูกนะคะ ดังนั้นข้อนี้อ่ะขอตัดก่อน ก่อนที่จะไปคิดเลข ใครว่างคิดเลขรอเลยนะเนี่ยนะคะ เอ่อ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด ค่ะ ลูกคูณ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ หารด้วย สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ข้อนี้ครูจะคิดได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมคาร์บอน พอได้กรัมเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อคะ เอาไปคิดร้อยละ โดย มวลค่ะนะคะ ซึ่งร้อยละโดยมวลจากมวลที่เราคิดมาได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด ส่วนด้วยทั้งหมด ทั้งหมดก็คือ sample ของเรา sample ของเรามีเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้า อย่าลืมคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นร้อยละโดยมวลของตัวแรกคือใครคะ ของเจ้าคาร์บอนค่ะนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สา สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะลูก อ่า นะคะ ได้แบบนี้แล้วพอจะหาทางคิดไฮโดรเจนต่อได้ยัง มาคิดไฮโดรเจนที่อยู่ในน้ำกันค่ะลูก อ่า นะคะ โดยเริ่มคล้ายๆกันก็คือหามวลไฮโดรเจนก่อน แต่ไฮโดรเจนนี้อยู่ในน้ำเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัมน้ำนะทุกคน เปลี่ยนจากกรัมน้ำให้เป็นอะไรก่อน เป็นโมลค่ะนะคะ หนึ่งโมลน้ำมีค่าเท่ากับกี่กรัมก็คือ molecular weight ของน้ำนะคะ สิบแปด จุดอะไรคะลูก จุดหนึ่ง โอ้ ไม่ใช่จุดหนึ่งแปดสินะคะ ในนี้มีไฮโดรเจนสองตัวก็คือจุดศูนย์สองกรัมของน้ำนะคะ ครูจะตัดหน่วยก่อน อ่า ตัดหน่วยกรัม ตัดหน่วยกรัมค่ะ เปลี่ยนจากโมลน้ำให้เป็นโมลไฮโดรเจน หนึ่งโมลน้ำ รู้แล้วเนาะว่าทำไมครูจะเอาโมลน้ำมาไว้นี่ เพราะโมลน้ำอยู่ข้างบนนะคะ หนึ่งโมลน้ำมีกี่โมลไฮโดรเจน ตอบให้ชื่นใจหน่อยซิ ห้อยอะไรลูก ห้อยสอง ดังนั้น สอง โมล อ่า very good นะคะ แล้วจากนั้นเชื่อมโยงไปต่อว่า เอ๊ะ หนึ่งโมลไฮโดรเจนมีกี่กรัมไฮโดรเจนนะทุกคน อ่า นะคะ มี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กรัมนั่นเองค่ะ พอได้แล้วขอตัดทีเดียวเลย โมลตัดโมลน้ำค่ะ โมลไฮโดรเจนตัดโมลไฮโดรเจน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ คูณด้วย สอง คูณ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะคะ หารด้วย สิบแปดจุดศูนย์สอง งานนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ขอแวบไปคิดก่อน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด กรัมนั่นเองค่ะ พอได้กรัมแล้วไปคิดร้อยละโดยมวล อ่า ไฮโดรเจนนะงานนี้ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ไฮโดรเจน ส่วนด้วย sample ก็คือทั้งหมด อย่าลืมคูณด้วย หนึ่งร้อย คำตอบของเรานะคะ ก็มีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งเห็นไหมตัวออกซิเจน เอ๊ะ ออกซิเจนไม่ต้องคิดเหมือนชาวบ้านแล้วลูก ออกซิเจนเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่านางเหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว เราก็สามารถที่จะคิดอะไรได้เลย ร้อยละโดยมวล ไฮ ไฮโดรเจนไปแล้ว ออกซิเจนได้เลยค่ะลูกนะคะ นั่นก็คือมีค่าเท่ากับผลรวมรวมทั้งหมดต้องได้ หนึ่งร้อย เอ คาร์บอน ใครจำได้บ้าง คาร์บอนครูจะคิดออกมาได้เท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ใช่ไหม ลบด้วยร้อยละโดยมวลของไฮโดรเจน สาม จุดหนึ่งสี่ อ่า ลบออกมาซิ เราจะได้เท่ากันไหมคะ ปิ้ง ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองจ้านะคะ นี่คือทั้งหมด สี่ ข้อของแบบฝึกหัด สี่จุดหก ค่ะลูก อ่า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ฟังแล้วพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ครูจักรก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ๆนะลูก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น เราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ สู้ๆจ้า